ระบบสุ่มดวงชะตาตอนที่สาม
หานเจียเกิดในสำนักบำเพ็ญเซียนแห่งหนึ่งในโลกมนุษย์ ตั้งแต่เด็กรูปโฉมงดงามไม่เหมือนใคร เป็นที่รักใคร่ของผู้คน ท่านถูกบิดามารดาทอดทิ้งตั้งแต่ยังเด็ก แต่ทว่าก็ยังมีโชคชะตาบางอย่างที่ท่านต้องแบกรับ ท่านมีพรสวรรค์ในวิชาเซียนกระบี่สูงส่งเกินกว่ามนุษย์ ท่านมักจะสัมผัสได้ถึงพลังลึกลับที่มองไม่เห็น และยากที่จะหยั่งถึงหกสายบำเพ็ญ จนถึงวันนี้ท่านปลุกมรดกวิชาจักรพรรดิเซียนขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ และได้รับสุดยอดวิชายุทธวัฏจักรหกวิถี ทำให้ก้าวสู่เส้นทางการบำเพ็ญเพียร กรุณาเลือกเส้นทางหลักของท่านด้วย
สายกระบี่ สายอัศนี สายพระสุธา สายอัคคี สายวารี สายพฤกษา สายวายุ เลือกอันไหนดีนะ อืม อืม เมื่อคิดอย่างรอบคอบ หกสายกลับชาติเกิดจะต้องใช้รากวิญญาณทั้งหกและเลือกฝึกฝนสักอย่าง ด้วยเหตุนี้สายกระบี่น่าจะเหมาะให้ข้าฝึกฝนมากที่สุดแล้วนะ
เริ่มต้นการฝึกฝน
นี่นะเหรอความรู้สึกของการฝึกฝน ร่างกายอบอุ่นเต็มไปด้วยพลังเลย
เมื่อเริ่มเข้าสู่การฝึกฝน จะต้องอ้างว่าฝึกฝนนับพันปีราวกับฝนที่ไม่อาจหวนคืนได้ ฉะนั้นต้องลงมือด้วยตัวเอง คุณสมบัติของท่านมีดังต่อไปนี้ กรุณายกระดับยุทธด้วย
เออ แผนตัวเลือกพวกนี้สัมพันธ์กันยังไงล่ะเนี่ย เชี่ย เท่าเทีย ปู่แกเถอะ ข้าลำบากแทบตายเพื่อปลูกหญ้าให้เจ้า นี่ยังเจ้าคิดเจ้าแค้นหลอกหลอนข้าอีกเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ เท่าเทีย มีข้าเกลียดชังข้าก็น่าจะเป็นเพราะพ่อแม่หนีข้าและทิ้งข้าไป แต่เขาก็ไม่ได้ลงมือกับข้านี่นา หลายปีมานี้ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนอะไรยังไง ทำให้ข้าไม่อาจฝึกฝนอย่างสบายใจได้ แต่ก็ยังไม่สายเกินไป ที่ตอนนี้จะเริ่มบ่มเพาะฝึกฝนเอาซะเลย รอจนกว่าที่ข้าจะฝึกฝนถึงขั้นเก้าก่อนละกัน ค่อยออกจากที่นี่ไป พอถึงตอนนั้นเจ้าเฒ่านั่นจะจัดการกับข้ายังไงอยู่อีกได้ล่ะ แสงพวกนี้คือพลังวิญญาณอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าในสวนยานี้จะมีทั้งธาตุวายุรากไม้พระสุธาวารีอยู่แฮะ แต่ไม่มีธาตุไฟและอัศนีเลย ช่างเถอะ ข้าจะเลือกลมปราณธาตุทั้งสี่เพื่อฝึกฝนก่อนแล้วค่อยว่ากันก่อนแล้วกัน ฮึ ระบบ ข้าขอเลือกแบบที่สองก่อนแล้วกัน ถึงแม้จะซ่อนรากฐานการฝึกและรากฐานวิญญาณได้แบบนี้ ระบบจะโกงเกินไปแล้วไหมนะ สองปีต่อมา ด้วยลมปราณพระสุธาถูกบ่มเพาะแบบนี้ รากไม้ก็ถูกเติมเต็มไปด้วย ส่วนรากวิญญาณวารีก็หล่อเลี้ยงลมปราณรากวิญญาณวายุ ค่อยๆเติบโตขึ้นเถอะเหล่าสมุนไพรวิญญาณของข้า ตอนนี้ข้ามีรากวิญญาณทั้งสี่แล้ว พวกมันต่างก็อยู่ระดับหลอมปราณชั้นเจ็ดนับว่าเป็นผลที่ดีจริงๆ หืม ไม่มีใครอยู่วันนี้ก็ทำที่นี่เลยละกัน เอาล่ะหานเจีย ฮ่าฮ่า วันนี้หานเจียเก็บเกี่ยวเป็นยังไงบ้าง ใช้ได้เลยท่านลุง เอ๊ะเอ๊ะดูนั่นสิ นั่นหานเจียไง สวรรค์หล่อมาก คนปลูกสมุนไพรอะไรงานดีขนาดนี้ อยากแต่งงานกับเขาจัง นับตั้งแต่ข้าเริ่มฝึกฝน คุณสมบัติเสน่ห์ของข้าก็ถูกเปิดเผยเช่นกัน แถมอยู่ซะสูงด้วย ไม่รู้เลยว่านี่เป็นผลดีหรือผลแย่ ทำไมระบบถึงซ่อนสิ่งนี้ไม่ได้กันนะ วุ่นวายจริงๆ หานเจีย หืม ท่านเซียนสสิง ช่วยตามข้ามาที่ป่าหน่อยสิ อะ ขอรับ สิงหงเสวียน คนผู้นี้เป็นผู้ช่วยคุ้มกันสวนยาของเท่าเทีย และมักจะไม่ปฏิบัติพวกเราที่เป็นทาสเลยสักนิด จู่ๆเรียกข้าแบบนี้มันหมายความว่ายังไงกันนะ ระบบช่วยแสดงความสัมพันธ์ของข้ากับสิงหงเสวียนทีสิ
สิงหงเสวียน ข้ารู้สึก เริ่มรู้สึกสนใจตัวท่าน
สองดาว เป็นมิตรเหรอ ไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย ข้าไม่เคยติดตามนางมาก่อนด้วยซ้ำ เหตุใดถึงมีสองดาวได้ล่ะ เป็นมิตรอีก จบสิ้นแล้วจบสิ้นแล้ว ดูเหมือนนางน่าจะแอบดูข้ายังไม่พ้นถึงสองวันก็ถูกชะตากรรมเจ้าเสน่ห์บ้านั้นเล่นงานเข้าจนได้ เห็นทีคงต้องเอาข้าเป็นคู่บำเพ็ญเพียรหรือเตายา นี่ข้าแอบรู้สึกว่ามันหุนหันเกินไปหน่อย ควรทำยังไงดีนะ เจ้าไม่ต้องประหม่าขนาดนั้นหรอก ไม่ต้องฝืนลำบากใจด้วย ก็แค่อยากถามเจ้าว่า เจ้ายินดีอยากจะเป็นทาสยาไปตลอดชั่วชีวิตเลยอย่างนั้นเหรอ ท่านเซียนสิงพูดแบบนี้ ถ้าหากมีหนทางอื่นแล้วก็ใครอยากจะเป็นทาสยาไปตลอดชั่วชีวิตล่ะ อีกอย่างไม่ต้องเอ่ยถึงผู้อาวุโสเทีย ช่วยข้าสักอย่างสิ แล้วข้าจะพาเจ้าเข้าสู่โลกเซียน กำจัดสถานะแบบนั้นให้เจ้าด้วย สนใจไหม ไม่ทราบว่าท่านเซียนอยากให้ข้าน้อยทำเรื่องอะไรงั้นเหรอ ช่วยข้านำตราโอสถผู้เฒ่าเถี่ยมาให้ข้าทีสิ แล้วข้าจะพาเจ้าออกจากสำนักหยกพิสุทธิ์ไปที่ลัทธิมาร คิดว่ายังไง อีกอย่างหากคุณสมบัติเจ้าไม่เลวแล้วก็การฝึกบำเพ็ญข้าอาจจะพิจารณาให้เจ้าเป็นคู่ฝึกบำเพ็ญเพียรกันก็ได้นะ เชี่ยยายนี่แท้จริงแล้วเป็นผู้บำเพ็ญเพียรสายมารเหรอเนี่ย